เปิดค่าแรง CEO ระดับโลก ว่าวันหนึ่งเขาได้กี่ล้านคลิปนี้มีคำตอบนะครับเพื่อนๆครับผมเห็นข้อมูล มีการเปิดเผยค่าแรงรายวัน CEO ระดับโลกนะฮะ อย่าง Apple นะครับให้เพื่อนทายครับว่าต่อวันเขาได้ เท่าไหร่ ติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอกค่ะนี่ไม่มีนาฬิกาใช้ซะเองเลย วันละ72ล้านบาทครับโอ้โห สุดยอดวันหนึ่งนะ แล้ว Netflix อ่ะ เป็นสตรีมมิ่งออนไลน์นะฮะ ให้ทายครับวันละเท่าไหร่42ล้านบาทครับ รายวันนะ ค่าจ้างรายวันของเขานะฮะ อ๋อ Salesforce ล่ะได้เท่าไหร่ต่อวัน วันละ41ล้านบาทครับ ถัดมาครับ Microsoft ล่ะฮะ รายวันเขาได้เท่าไหร่ฮะ28ล้านบาทครับโอ้โห แล้ว Google ล่ะครับสำหรับผู้บริหารเขาได้ค่าจ้างรายวันได้เท่าไหร่21ล้านบาทครับเพื่อนๆครับโหสุดยอดครับแม่ แต่นั้นนะฮะก็ต้องบอกงี้ ผมเอาข้อมูลมาจากทาง CNN Business นะครับ แล้วก็มีการอ้างอิงอัตราแลกเปลี่ยนเนี่ย1ดอลลาร์เท่ากับ 34.41 เกือบ35 บาทแล้วกันที่มีการคูณตัวเลขออกมาแบบนี้นะฮะนี่เป็นค่าจ้างรายวันผู้บริหารระดับโลกนะครับหรือว่าเป็นค่าจ้างรายวันสำหรับบริษัทอันดับต้นๆของโลก นะก็มีการจ่ายแบบนี้ตามความสามารถ แน่นอนว่าคนที่เขาได้ค่าจ้างแบบนี้ก็ต้องนำพาบริษัทนะครับให้เจริญก้าวหน้า สามารถดูแลลูกน้องได้เป็นอย่างดีนะ ซึ่งถ้าเกิดว่าใครได้มีการไปศึกษาแต่ละบริษัทแล้วก็คงจะทราบดีนะครับว่า พนักงานเองเนี่ยเขาก็มีความสุขได้รายได้ดีตามความสามารถ นะครับอย่าง Apple เนี่ยผมก็พอที่จะรู้จักกับพนักงาน บางคนเหมือนกันนะครับที่ทำงานอยู่ที่สหรัฐอเมริกานะครับ หรือว่ามีเพื่อนที่ทำงานอยู่ที่ Google เนี่ยเขาก็ค่อนข้างที่บอกว่า ชีวิตนั้นค่อนข้างดี นะครับรายได้ค่อนข้างดีมีความสุขดีทั้งการทำงานด้วย นะแต่ว่าคนที่ไปทำงานนั้นก็ต้องมีความสามารถจริงๆอย่างนี้ด้วยนะ โอ้รายวันนี่มหาศาลจริงนะฮะ อ่ะ เห็นแล้วก็อิจฉาเขาไม่เป็นไรครับเราสู้กันต่อไปนะเพื่อนๆนะ